สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับกระบะมือสองนะครับคัดเกรด A นะครับวันนี้พบกับเม้งเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาทางด้านการขายของทางสำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้านะครับวันนี้เรามีรถกระบะครับสี่ประตูนะครับยกสูงเกียร์ออโต้นะครับสุดประหยัดครับถือว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมเลยครับกับ ISUZU นะครับ D-MAX หนึ่งจุดเก้า Z ครับ Hi-Lander สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับรุ่นตัวนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลครับของตัว ดี ไอ ครับ Blue Power ขนาด หนึ่งจุดเก้า ครับสุดประหยัดนะครับราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ครับอยู่ที่ เก้าแสน นะครับของเราครับผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกระจังด้านหน้าครับโครเมียมนะครับเขี้ยวยักษ์สองชั้นเอกลักษณ์ของตัว ISUZU มีให้แล้วนะครับพร้อมโลโก้ของตัว ISUZU แล้วครับไฟด้านหน้านะครับเป็นงานไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วนะครับมีงาน Daytime Running Light ให้พร้อมนะครับสภาพโคมสวยใสเดิมๆนะครับในส่วนของตัวงานไฟตัดหมอกนะครับมีงานไฟเลี้ยวครับตรงงานไฟตัดหมอกด้านบนแล้วนะครับดีไซน์ใหม่ๆครับของตัวนะครับ D-Max นะครับเขาจะติดตั้งนะครับเป็นตัวของตัวงานไฟเลี้ยวครับด้านบนของตัวงานไฟตัดหมอกด้านล่างเป็นงานไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับกระจังด้านหน้าครับตัดด้วยงานสีกอแบ็กเงาเงาเดิมๆสวยๆสภาพโคมนะครับฝั่งขวาสวยใสเดิมๆนะครับมีงานไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับเลขทะเบียนครับลูกค้าจะเลขทะเบียนของตัว ห้า ขอไข่ครับพอสำเภาเจ็ดห้าศูนย์แปด ของกรุงเทพมหานครนะครับให้ดูรายละเอียดของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับสภาพบางๆครับเดิมๆสวยๆนะครับริ้วรอยนะครับ นะครับแทบจะไม่มีแล้วนะครับคันนี้นะครับถ้าออกใหม่นะครับคันนี้ป้ายแดงครับอยู่ประมาณ เก้าแสน ครับของเรานะครับซื้อกับเราครับเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียงแค่ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับต่อมานะครับงานแม็กครับคันนี้เป็นแม็กสิบแปดนิ้วนะครับสีเทาเดิมนะครับจากโรงงานนะครับเดี๋ยวยางผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้ครับคันนี้นะครับ ให้ดูนะครับคันนี้จะได้ยางนะครับที่เป็นยางนะครับของตัวปีนะครับสองพันสิบแปดเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปีสองพันยี่สิบขึ้นให้สภาพแม็กเดิมนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับโช้คแห้งเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ รอยหัวน็อตไม่รอยขยับนะครับหรือการถอดของตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกนะครับสภาพเดิมๆสวยๆเลยคันนี้งานบอดี้ด้านข้างงานบางๆเดิมๆนะครับโลโก้ของตัว Hi-Lander นะครับมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วกระจกมองข้างนะครับเป็นงานสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยงานด้านล่างเป็นงานพลาสติกสีดำมีงานไฟเลี้ยวให้พร้อมนะครับกระจกแท้นะครับด้านหน้าเดิม จากโรงงานนะครับมีเสาสัญญาณให้พร้อมพร้อมลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงานกันสาดให้ด้านข้างพร้อมด้ามจับงานประตูเป็นงานโครเมียมพร้อมกันรอยมือให้พร้อมกระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานของตัว ISUZU จะเป็นตัวมอกให้พร้อมนะครับภายในนะครับจะได้เป็นงานเบาะหนังสีดำเดิมนะครับสภาพเบาะเดิมๆตึงๆนะครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตให้แล้วนะครับมีรูเจาะระบายความร้อนครับตรงกลางให้พร้อมนะครับด้านในเป็นงานคุมโทนด้วยสีดำแล้วนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอ หก นิ้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธกล้องมองหลังมีให้แล้วนะครับด้ามจับบุคคลขึ้นมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับโครงสร้างงานเสา A หัวน็อตนะครับสวยๆนะมีรอยขยับหรือการถอดของตัวนะครับงานเสา A นะครับฝั่งซ้าย มาร์คสีแต้มสีอยู่ครบนะครับ สภาพแผงประตูนะครับเดิมๆด้านบนเป็นงานพลาสติกพลาสติกนะครับ สีดำมีวัสดุซอฟต์พัดหนังหุ้ม ตัดด้วยเข็บด้ายสีขาว จะลดลงไฟฟ้าที่วางของน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้นะครับ ให้ดูโครงสร้างนะครับ สวัสดเป็นอาร์คแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ สวยๆเดิมๆลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ หรือรอยเปื่อยนะครับนะครับ ในส่วนของตรงงานเสาบีฝั่งซ้าย หัวน็อตเหลี่ยมสันคมนะครับเดิมๆด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับ ผมทำการแกะให้ดูรอย spot เป็น arc spot เป็น arc สวยคมนะครับ เดิมๆนะครับทางด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นส่วนของตรงงานด้านข้างนะครับ ผมทำการแกะให้ดูรอย spot เป็น arc กลมเดิมสวยนะครับ body ด้านข้างนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับ บางๆเดิมๆกันรอยมือลูกค้าท่านเก่าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับคันนี้นะครับ ภายในด้านหลังเป็นงานเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะครับ มีหมอนรองคอให้สามตำแหน่งนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ มีให้สองช่องนะครับแอร์คอนโซลด้านหลังรุ่นของตัวใหม่ๆ มีให้แล้วสองช่อง พร้อมกับพอร์ตของตัว ยู เอส บี มีไว้ใช้งานให้แล้วนะครับ ที่แขวนของนะครับ มีให้หนึ่งจุดเบาะบนคนข้างนั่งด้านข้างแล้วน้ำหนักได้สี่กิโล งาน headroom นะครับ สวยสภาพเดิมนะครับ ด้ามจับบุคคลนั่งด้านหลังมีให้พร้อมกับงานลำโพง สอง จุดไฟคอนโซลตรงกลาง มีให้ปายิโจ้มีให้ สอง ฝั่งแล้ว นะครับ แผงประตูด้านหลังฝั่งซ้าย มาร์คสีแต้มสีอยู่ครบนะครับ สภาพของตัวแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยเปื้อนนะครับนะครับ รอยของตัวลูกยางขอบประตูสภาพสวยเดิม นะครับงานเสาซี นะครับ สีเดิมนะครับ body เดิมนะครับ รอย spot เป็น arc นะครับกลมนะครับเดิมๆนะครับ ด้านบนแล้วก็งานด้านข้าง นะครับผมทำการแกะให้ดูละเอียดนะครับ เหมือนลูกค้าครับมารับชมเองที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับรอย spot arc กลมเดิมลูกยางยังเดือดๆอยู่นะครับคันนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของตัวงานนะครับของตัวนะครับเบาะสามารถทำการพับขึ้นได้นะครับ เก็บกระเป๋าสัมภาระนะครับ โดยสารนะครับที่ไม่อยากให้ตากแดดตากฝน ชุดประแจแม่แรงนะครับ มีให้ครบนะครับจบนะครับด้ามจับบุคคลขึ้นนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังหา สี่ ประตูนะครับ กระบะที่เป็น สี่ ประตูสุดประหยัดครับแบรนด์ยอดนิยมกับราคาผ่อนเพียงแค่ หมื่นหนึ่งพัน นะครับคันนี้นะครับ กับตัว D-Max หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ ตัว Hi-Lander สี่ ประตูนะครับ เกียร์ออโต้นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ กับเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น คันนี้นะครับ สามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ หรือสามารถโทรมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับเหลือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์หาผมติดต่อหาผมได้เลยนะครับเม้งเพชรยนต์นะครับ ในส่วนตรงงานแม็กด้านหลังนะครับ สภาพแม็กเดิมๆนะครับไม่มีนะครับริ้วรอยปีนฟุตบาทแล้วนะครับ ด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสด้านหลังเป็นงานเบรกดำนะครับเดี๋ยวยางผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปีสองพันยี่สิบขึ้นไปมาให้ใหม่นะครับต้องสี่เส้นรอยแคสซีโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ สวยครับซุ้มล้อพลาสติกเดิมๆอาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมทำการทำสปานะครับ ช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ล้างห้องเครื่องนะครับ ตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ งาน body ด้านหลังนะครับ บางๆเดิมๆไฟท้ายนะครับออกแบบดีไซน์นะครับให้ดูเป็นงานไฟที่ครับที่เป็นงานไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับงานไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับไฟถอยเป็นงานหลอดไส้โลโก้ของตัว ISUZU D-MAX อยู่ครบนะครับด้ามจับงานหลังเป็นงานโครเมียมพร้อมกล้องมองหลังมีให้แล้วนะครับตัวรุ่นที่เป็นตัว Z ครับนะครับโลโก้อยู่ครบพร้อมตัว ดี ดี ไอ ที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ Blue Power แล้วนะครับไฟฝั่งขวาสภาพเดิมสวยนะครับคันนี้นะครับกันชนท้ายนะครับเดิมๆนะครับให้ดูงานช่วงล่างนะครับ ล้ออะไรอยู่ครบนะครับสภาพแหนบเดิมๆนะครับโช้คเดิมๆนะครับไม่มีรอยสนิมนะครับหรือรอยของการจมน้ำนะครับหรือการตัดต่อของตัวงานช่วงล่างสภาพเดิมสวยครับเพชรยนต์ของเรานะครับเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับเชื่อใจไว้ใจได้นะครับถ้าลูกค้ารับรถไปจะรถพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนครับเต็มจำนวนนะครับให้ดูงานแม็กไลเนอร์ด้านท้ายสภาพแม็กไลเนอร์สวยเดิมนะครับแทบจะไม่ต้องบรรทุกของหนักๆเลยนะครับสภาพแม็กไลเนอร์ดูได้จากริ้วรอยนะครับ detail นะครับไม่มีรอยการลากของบรรทุกของหนักๆนะครับงานฝั่งขวาหัวน็อตเหลี่ยมคมสวยเดิม งานด้านท้ายนะครับสวยเดิมๆนะครับฝั่งซ้ายให้ดูนะครับหัวน็อตเดิมนะครับขวาเดิม ในส่วนของตรงงานด้านท้ายด้านบนนะครับมีงานไฟเบรกที่สามให้พร้อมแล้วนะครับฝั่งขวานะครับ body บางๆเดิมๆนะครับแทบจะมีมีริ้วรอยเลยครับเดี๋ยวผมทำการขัดริ้วรอยนะครับเล็กๆน้อยๆขนแมวนะครับเก็บรอบคันให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบให้ดูงานสภาพแม็กเดิมสวยนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยแคสซีโครงสร้างนะครับสภาพเดิมไม่มีรอยสนิมนะครับเดี๋ยวรอการชนโครงสร้างการจมน้ำนะครับ ต่อมานะครับแผงประตูด้านหลังฝั่งขวานะครับ กันศาสตร์มีให้พร้อมนะครับประตูสี่บานนะครับภายในแผงประตูนะครับจะลงไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พลาสติกด้านบนวัสดุซอฟต์พัดหนังหุ้มมีให้ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำ นะครับรอยขนน็อตเดิมๆนะครับ ให้ดูรอยสปอตเป็นอาร์ค กลมเดิมนะครับดังด้านบนนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงงานด้านข้างนะครับงานด้านข้างลูกยางยังหนืดๆนะครับผมกำแกะให้แกะให้ดูในแค่นี้นะครับลูกยางยังกลมๆหนืดๆนะครับ งานเสาซี body สีเดิมนะครับ บันไดขึ้นสองฝั่งมีให้พร้อมนะครับแล้วนะครับ ต่อมานะครับแม็กด้านหน้าฝั่งขวาสภาพแม็กเดิมด้านหน้าเบรกดิสนะครับโช้คแห้งเดิมจากโรงงานซุ้มล้อพลาสติกนะครับสภาพเดิมสวยเลยคันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับในส่วนตรงงานภายในนะครับให้ดูงานภายในนะครับ งานภายในนะครับเป็นงานเบาะหนังสีดำนะครับเบาะปรับคนขับเป็นงาน manual ปกติเลยนะครับโครงสร้างงานเสา เอ นะครับฝั่งขวานะครับหัวน็อต นะครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบ นะครับทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับพนักงานบริษัทครับเกษตรกรค้าขายนะครับอย่างนี้ขอให้มีอาชีพครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับดอกเบี้ยสี่ประตูเริ่มต้นนะครับสองอ่าลูกค้าที่มีเครดิตนะครับสี่ปี สองจุดเจ็ดเก้า นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับเจ็ดปีนะครับแปดสิบสี่งวดนะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารนะครับที่บริษัทนะครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับต่อขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์คันนี้ก่อนนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับถือว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับที่ประหยัดที่สุดในตระกูลของตัวดีเซลอยู่แล้วนะครับ ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับหน้าจอนะครับเลขไมล์นะครับหน้าปัดไมล์นะครับเป็นงานดิจิตอลให้พร้อมแล้วรถปีปีใหม่นะครับมาพร้อมเลขไมล์ครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลรถ สี่ ปีเฉลี่ยใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลต่อปีเท่านั้นนะครับฝั่งซ้ายเป็นวันรอบฝั่งขวาเป็นความเร็วรอบนะครับนะครับให้ดู detail นะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำสองฝั่ง นะครับมีให้แล้วนะครับระบบ auto start stop นะครับเครื่องยนต์ดับการทำงานมีให้ traction control มีให้ปรับไฟด้านหน้าได้สามระดับแล้วนะครับพวงมาลัยสภาพเดิมสวยพร้อมโลโก้ของตัว ISUZU ให้แล้วนะครับระบบ Airbag นะครับมีให้ด้านหน้านะครับ ครบแล้วนะครับคันนี้นะครับ ระบบ Cruise Control ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ สามารถทำการนะครับปรับเดี๋ยวขออนุญาตทำการให้ดูรายละเอียดของตัวหน้าปัดไมล์ นะครับ ปรับ trip reset ของตัว A นะครับ trip A นะครับ trip B นะครับ อัตราการเฉลี่ยการสิ้นเปลืองนะครับน้ำมันตั้งค่าระบบได้พร้อมเลยนะครับนะครับคันนี้นะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้า สภาพเดิมสวยนะครับ ที่ใส่ของเล็กน้อยนะครับด้านหน้ามีให้ไฟฉุกเฉินนะครับมีให้นะครับหน้าจอนะครับหกนิ้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธฟัง เอฟ เอ็ม ได้นะครับพร้อมระบบของตัวกล้องมองหลังครับคันนี้มีให้ครบจบแล้วนะครับนะครับแอร์ manual ใช้งานง่ายๆนะครับรุ่นตัว Z จะเป็นตัวแอร์ที่เป็น manual นะครับนะครับระบบ Passenger Airbag การทำงานมีให้พอร์ต Powerlet ครับพอร์ตของตัว ยู เอส บี มีให้ใช้งานพร้อมที่ใส่ของวางโทรศัพท์มีให้นะครับพร้อมระบบของตัวพื้นที่ลาดชันมีให้แล้วมาพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น พี อาร์ เอ็น ดี นะครับ นะครับสามารถเล่นเกียร์ manual ปกติได้เลยนะครับที่เป็นหก speed แล้วนะครับ ในส่วนของอ่าคอนโซลนะครับคอนโซลเกียร์นะครับตัดด้วยงานสี gloss black นะครับนะครับเงาเงาสวยๆนะครับเบรกหนึ่งมือ manual นะครับของกอตัวเอกลักษณ์ของตัวกระบะ อยู่แล้วนะครับที่วางแก้วน้ำมีให้ที่พักแขนเป็นวัสดุหนังนะครับด้านใน U-box ก็ไม่มีอะไรนะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าที่ใส่ของนะครับมีให้นะครับให้ดูนะครับคู่มือการใช้งานในคันนี้มีให้ครบนะครับจบแล้วนะครับนะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลนะครับคันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงไป สามแสน เลยนะครับนะครับถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหากระบะสี่ประตูนะครับสุดประหยัดครับเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คันนี้นะครับสามารถเข้าดูรถนะครับและทดลองขับได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยเสี่ยเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับต่อมานะครับที่พัก ที่บังแดดโทษทีนะครับ มีกระจกให้นะครับพร้อมกับงานไฟที่เป็นออโต้เปิดปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่ใส่แว่นตานะครับมีให้ ไฟคอนโซลด้านหน้ามีให้พร้อมนะครับบุคคลขับนะครับ กระจกมีให้พร้อมนะครับพร้อมไฟเป็นงานออโต้ให้พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพานะครับมาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องด้านหน้ารถด้วยกันนะครับนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของตัวคันนี้นะครับนะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับมาต่อกันครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสุดประหยัดครับของตัวครับ ดี ดี ไอ ครับ Blue Power ขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับ สี่สิบหก วาล์วมาพร้อมกับแรงม้านะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับอัตราการสิ้นเปลืองใช้งานครับคันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก กิโลเมตรนะครับต่อลิตรนะครับรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นะครับฝาครอบเครื่องนะครับมีให้นะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือการดัดแปลงในส่วนตรงงานเครื่องยนต์นะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับมาร์คสีแต้มสีอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับให้ดูงานฝากระโปรงนะครับฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตนะครับเดิมสันคมเดิมๆรอยสะบัดเป็นอาร์คมเดิมนะครับรูเจาะกลมคมสวยๆนะครับสติ๊กเกอร์ข้อมูลการบำรุงรักษามีให้นะครับหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยการขยับนะครับรูเจาะเดิมๆนะครับส่วนกรองความร้อนนะครับมีให้งานฝั่งขวา นะครับสภาพหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยฟันขันของตัวงานชุดประแจนะครับแก้งานฝั่งขวาสภาพเดิมระบบชุดเบรก เอ บี เอส ครับมีให้นะครับคานด้านหน้ารูเจาะคมคมเดิมๆนะครับ นะครับให้ดูคานด้านในนะครับรถโครงสร้างเดิมๆนะครับแบตเตอรี่ผมทำการเช็คค่า ซี ซี เอ เบื้องต้นให้นะครับนะครับถ้าเกินหนึ่งปีผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับเนมเพจมอกนะครับอยู่ครบนะครับแก้มงานฝั่งซ้ายสภาพเดิมสวยนะครับเดี๋ยวผมทำการล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty ดูแลหลังการขายครับสามสิบวันหนึ่งเดือนเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมีปัญหาสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหานะครับรถกระบะนะครับสี่ประตูนะครับยกสูงเกียร์ออโต้นะครับกับตัว ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า Z ครับ Hi-Lander สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลครับคันนี้นะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับสามารถโทรมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์หาผมได้เลยครับก็จากกันนะครับฝากกดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อลูกค้าครับจะไม่พลาดนะครับรถกระบะสวยๆคันถัดไปนะครับ อี พี หน้านะครับเรามีรถเกรดคัดคุณภาพครับเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ